ชาวโซเชียลมีเดียผมขอความร่วมมือนะฮะใครพร้อมไปก่อนครับใครพร้อมไปก่อนเลยโรงพยาบาลหนองบัวลำภูต้องการเลือดทุกกรุ๊ปด่วนตอนนี้นะครับเพราะว่าจะต้องการเอาไปช่วยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุกราดยิง ที่10ตำรวจเอกปัญญาอดีตตำรวจเนี่ยบุกเข้าไปกราดยิงเมื่อประมาณช่วงเที่ยงที่ผ่านมา เข้าไปกราดยิงศูนย์เด็กเล็กอบต.อุทัยสวรรค์นะครับอำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภูตอนนั้นที่บุกเข้าไปคือเด็กกำลังนอนกันอยู่ฮะตาย34คน หดหู่ใจมากนะครับเป็นผู้ใหญ่12คนเป็นเด็ก22คนตอนนี้บาดเจ็บ12คนสาหัส8คนนี่แหละฮะถึงเป็นการขอความร่วมมือนะครับต้องการเลือดด่วนที่โรงพยาบาลหนองบัวลำภูฮะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นถ้าย้อนกลับไปใครถามอ่ะประมาณสักเที่ยงบ่ายๆเนี่ยแหละครับ10ตำรวจเอกปัญญาเป็นอดีตตำรวจนะครับ ไม่รู้ว่าบ้าคลั่งอะไรบุกเข้าไปที่ศูนย์นี้ฮะแล้วก็ไปไล่ยิงเด็กแต่ละคนกราดยิงเลยใช้คำนี้ฮะเด็กกำลังนอนกันอยู่นะครับทำให้เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ที่อยู่ที่นั่นเนี่ยเสียชีวิต ตอนนี้เวลา 15:34 คนด้วยกันนะครับจากนั้นเขาก็ขับรถหลบหนีฮะคนก็พยายามไล่ล่าตามนะครับปรากฏว่าขับรถกลับไปที่บ้าน แล้วก็จ่อปืนยิงภรรยากับลูกของตนเองแล้วก็ฆ่าตัวตายตามฮะ สำหรับ10ตำรวจเอกปัญญานี้นะครับเป็นอดีตตำรวจแล้วก็ถูกให้ออกจากราชการเพราะว่าไปพัวพันกับคดียาเสพติดฮะตอนนี้เหมือนที่บอกไปนะครับมีบาดเจ็บอยู่12คนสาหัส8คนมิฉะนั้น ขอความร่วมมือโซเชียลมีเดียฮะพลังเรามาแล้วนะครับ ไปบริจาคเลือดกันครับไปช่วยคนที่ยังเจ็บอยู่ตอนนี้ 15 นาฬิกาเนี่ยตัวเลขประมาณเท่านี้แต่ว่าหลังจากนี้เราไม่รู้ว่ามีเยอะกว่านี้หรือเปล่านะครับฝากแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ